โอ้ย <coughs> สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะเนาะมาเจ้ากินข้าวกับยาย ส้มตำจ้ะ นี่จ้ะ ที่เด็ด เด็ดสุด แกงเห็ดผึ้งหวานจ้ะได้ไปเก็บมาว่านเนาะจ้ะเนาะ มาว่านแวบไปข้าวหนึ่ง ก็ได้มาหลายเติบเลยจ้ะแกงใส่ผักอีตูจ้ะ หอมห่วยห่วยเพิ่งแกงแล้วใหม่ๆเนาะ ผักเข้ากับมีอัน ตัวลำเตาหวาน ผักกาดแก้วเนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ยายโดนัทนะไม่ได้จะได้พี่น้องปองไป เป็นกำลังใจให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ น่าจะกินข้าวกับยาย เพิ่งเลิกงานมาจ้ะ หิวแห้ง แซ่บ เขาอยากฟิตมือจังหน่อยจ้ะเพราะว่าอุ่นเขาเย็น มึงมาบ้านกินบ่หมดเนาะ ก็เลยอุ่นไว้มื้อนี้ มากินอีก แซ่บ แซ่บแห้ง รสชาติประมาณแกงเห็ดละโงก เห็ดละโงกหรือว่าเห็ดนั่นผึ่งเขาบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ แบบนั้นเลย หอมหวานแซ่บ กินผักอีตู หอมห่วยห่วย มื้อนี้ก็อากาศดีดีจ้ะ แดดดี ร้อนเลย ผู้ใดหิวอ้าปากขึ้น ยายสิป้อน คำใหญ่ๆ เลยจ้ะ แซ่บๆ นำกันเลย แซ่บแฮง ช่วงนี้เห็ดผึ้งหวานกำลังสิออกแล้วจ้ะ กำลังออกหลาย เห็ดผึ้งหวานนี่ออกไว ออกไวไปไวจ้ะ เก็บทันก็ได้ดอกตุ่มๆ แบบนี้จ้ะ ถ้าเก็บบ่ทันก็สิได้ดอกบานๆ เฒ่าๆ ที่สำคัญหนอนขึ้นไวไว ถ้าเกิดมาได้ 2-3 มื้อนี่ ขาสิกวมโลด หนอนขึ้น เขาก็ตำบักหุ่งกับแกงเห็ด คึดฮอดบรรยากาศบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ คึดฮอดนา ฮอดไฮ่จั่งซี้แหม ก็ไฮ่ไปนา ตำบักหุ่งแกงเห็ด ได้บรรยากาศบ้านนอกเขาเลยจ้ะ เผ็ด จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ยายโดนัทแหน่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเอ้ย คนติดตามก็บ่หลายจ้ะ10 กว่าคนเอง เพราะว่ายายก็บ่เก่งนะจ๊ะเนาะแต่ก็พยายามอยู่จ้ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะจ๊ะเนาะ หัดไปเรื่อยสักมื้อหนึ่งเฮาก็คือสิมีคนติดตามเพิ่มขึ้นอยู่ดอกนะจ๊ะเนาะ ทุกคนพากันกดไลค์กดแชร์ ช่วยยายนะ <laughs> แซ่บแฮง แกงเห็ดใส่ผักอีตู่เข้ากันครับ กินผักอีตู่หอมห่วยห่วยเลย เข้าจมูก เห็ดผึ้งหวานมันก็หวานอยู่แล้ว แล้วก็กินมันก็หอมพร้อมจ้ะ แซ่บ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ แซ่บแฮง ลาบงัวมาแลกก็บ่เอาจ้ะ คันแม่นแกงเห็ด ของมัก ยายนี่มักกินอาหารแบบนี้จ้ะตำบักหุ่งลวกผัก ตำแจ่ว แกงเห็ด แกงหน่อไม้อิหยังแบบเนี้ยจ้ะที่แบบว่า ของบ่มีเลือดน่ะแหมจ้ะ ยายบ่ค่อยมักกินพวกเนื้อสัตว์ปานใด เป็นมาแต่น้อยเท่าใหญ่เลยจ้ะ บ่แม่นว่าบ่กิน กินอยู่แต่ว่าบ่ค่อยกิน โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ยายก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ คลิปมันจะยาวเกินไป <coughs> ในก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ยายโดนัทนำแม่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า